เอาละครับตอนนี้นะครับกลับมากับเบื้องหลังของกอง thoranee นี่นี้ใครครองนะฮะคุณโบ เอ เอฟ เจ็ด นะครับ
ห้า
ห้าเหรอ
แหม่
ก็สวยขึ้นสวยขึ้นไงเออมันดูสวยเด็กไง
โอ้เจ็ดก็ได้เจ็ดก็ได้เด็กเด็กอะไรอย่างงี้
อ่ะโบมาเล่าคุยอะไรกันก่อนดีกว่าโอ้ขนมเยอะมากเลยคุณโบเอ
ค่ะ ไว้กินคนเดียวอะค่ะ
จริงเหรอทำไมกินเยอะจังอ่ะ
ก็กินจุ
กินจุ ละครเรื่องนี้เล่นเป็นอะไรจ๊ะโบ
เล่นเป็นตุ่นค่ะหรือว่าตุญญานีค่ะเป็นเพื่อนสนิทของนี่ของ
เอ้ยยายา
ของนีของดารุณีค่ะก็เป็นเพื่อนสนิทกัน
ครับผม
แล้วก็เรียนมหาลัยด้วยกันแล้วก็รักพี่
อ่า
ผมหา
อาทิตย์แบบพี่อาทิตย์เป็นผู้ชายในฝันเลยอะไรอย่างนี้แล้วก็
ของกุ๊กกิ๊บ ได้ค่ะ
ดารุณีก็จะพยายามแบบว่า
เดี๋ยวเอา ไมค์ไว้ข้างๆ
เอ่อเหมือนเหมือนพยายามแมทช์ให้แบบให้เป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็รักแล้วก็เพ้อฝันว่าว่าจะได้แต่งงานกันว่าจะสร้างครอบครัวกับคนคนนี้เพราะว่ารักพี่อาทิตย์
เออเออ อ๋อคือเราเราไปชอบวันอาทิตย์
ใช่พี่อาทิตย์ก็แบบก็ไม่ได้ถึงไม่ได้ชอบเราหรอกแต่เขาก็แบบเขาก็เป็นคนแบบว่ามารยาทดีอะไรเงี้ยเขาก็ดีกับ
เหรอ เหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยไม่รับจะรับโทษโทษโทษ
โทษโทษ โทษทีกำลังกำลังมา
กำลังฟังเพลินเลย
ได้งั้นเอาเป็นว่าคือคุณเนี่ยไปชอบพี่อาทิตย์เขา
ใช่ค่ะ
แล้วไม่รู้เหรอว่าคุณดีเขาก็ชอบอยู่เหมือนกันอ่ะ
ไม่รู้คือหน้าด้านมากก็คือเพื่อนก็พอนีเขาแบบเหมือนยิ่งยิ่งยุเราอ่ะเขาก็ผลักดันให้เรารักพี่ชายเขาเราก็เลยคิดว่าเออแบบ
เออ ได้ได้ ทำไมเร็วอย่างนี้วะชาวเฟซบุ๊ก
ก็เราไม่รู้อ่ะเขาเขายอมรับใช่ไหมคะนีนีแบบตอนแรกนีส่งเสริมว่าเนี่ยตูนแบบว่าพี่ชายเราดีนะอะไรเงี้ยแบบแบบพยายาม
อ๋อนี่
mix match ตั้งแต่แรกตอนแรกตุ่นไม่สนแต่พอมารู้ว่าเป็นคนคนเดียวกันกับแบบเหมือนผู้ชายในฝันที่เคยเห็นแบบแบบในมหาลัยเงี้ยก็เลยแบบโอ้แบบทีเนี้ยชอบหัวปักหัวปั๊มเลยใช่
อ่า อ๋อเรื่องอ๋อเรื่องราวเป็นอย่างนี้เพราะว่าตอนตอนตอน่แรกผมไม่มีผมเลยไม่ได้อ่านบทไง
ใช อ๋อเออเนี่ยแหละไม่ทำกันบ้านก็
ใช่ผมอ่านแต่ค่าตอนที่ผมได้ไง
เข้าใจแล้วใครต้องอ่านวะ
เรื่องราวเป็นอย่างนี้เออเล่าให้ฟังหน่อย
เออเสร็จแล้วก็เหมือนเหมือนพอพอด้วยความที่อย่างทุกอย่างที่ตุ่นทำไปเป็นเป็นความเป็นความบริสุทธิ์ใจหมดเลยค่ะคือไม่มันแบบไม่รู้ด้วยว่าเพื่อนรักอะไรเงี้ยคือก็คิดว่าเขาเป็นพี่น้องกันธรรมดาก็ไม่รู้ว่าเขารักกันจนสุดแต่สุดท้ายเนี่ยต้องไปดูกันว่าว่า
อ๋อคือ อย่าเพิ่งบอกเพิ่งบอก
ว่ายังไงใช่
บอกถีบตกเตียงเลยนะ
กล้าถีบฉันเหรอ
เราเล่นเราเล่นผมไม่เคยทำร้ายผู้หญิงครับแล้วก็
ไม่จริง
ย่าย่า
<laughs> ถูก
ก็เอาเป็นว่าคุณโบฝากให้ชาว
ถูก
Facebook thoranee หน่อยครับฝากเรื่องราวละครเรื่องนี้ครับ
ค่ะคุณโบก็ขอฝาก <laughs> กับแฟนๆคุณโบ
โบเอฟคุณโบเอฟ
เอ ฟ ห้านะคะคุณโบ เอ เจ็ดนะคะก็ขอ
ก็แอปไปแล้วอะ
ก็ขอฝากฝากละคร thoranee นี่นี้ใครครองไว้ด้วยนะคะก็ทุกคนที่
เฮ้ยแฟนผมมาโบต้องฝากที่รักมาขึ้นมาเลย
เฮ้ยซ่อมผมซ่อมผมไปรออยู่ห้องเอาไป
ถ้าทิ้งเราเรื่องนี้ต้องอยู่ ครูทิติมาแน่ แต่งตัวเบาๆตลอดเวลา
มาแล้วมาแล้ว
ฝากด้วยนะคะละคร thoranee นี่นี้ใครครองค่ะก็เท่าที่เห็นแต่ละครแต่ละคนก็แซ่บๆกันทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็แค่ถ้าบรรยากาศเบื้องหลังสนุกขนาดนี้ก็อยากให้รอติดตามดูละครเนอะเพราะว่าละครจริงสนุกมากแล้วก็บรรยากาศสวยมากวิวเลิศ
ใช่
perfect มากค่ะก็อยากให้ดูกันเยอะๆค่ะ
คิดว่าคนเขาดูละครเรื่องเขาได้อะไร
ได้
ถ่ายนานไหมละครเรื่องนี้ถ่ายนานไหมครับ
ก็ ก็ไม่นานนะก็นานเหมือนกันอุ้ยตาย
เฮ้ยทำไมพูดจาอย่างนี้พี่โบ ทำไมก็ทำงานพี่แอ๊เขา
ดักอ่ะมันวางกับดักอ่ะ
พี่แอ๊ครับ
ก็นานอะไรก็มันก็ปกติของละครนะคะ
เออพูดเออ
เนี่ยพอพี่แอลออกเป็นไง
ไม่รู้
ไม่เอาจริงๆก็ไม่นานหรอกแต่ว่า location มันสวยมากแล้วก็แบบโอ้ยคิดดูสิคะนักแสดงทุกคน มากันถึงนี่เชียงใหม่
ผมบอกกันเลยว่าพี่แหม่มแคทริยาอิงลิชเนี่ยผู้จัดเนี่ยไม่ทำให้เสียหายครับผม
โอ้ย
แล้วคุณยาย่าครับ ฝากละครเรื่องthoraneeหน่อยครับ
แหม่มแหม่มทิติมาอิงลิช
ไม่ใช่ครับผมหมายถึง
แค่เห็นนักแสดงร่วมก็น่าดูแล้วใช่ไหมคะ ก็อย่าลืมดู
ดารุณีก็คือจะแบบว่า
ดารุณีนี่นี่ใครครอง
ไม่เอาแจ็คมาเป็นพิธีกรเนี่ยแจ็คมีความรู้เกี่ยวกับละครเรื่องนี้หรือเปล่าคะ
โอ้ผมอ่านหมดแล้วครับผม
เมื่อกี้ยังบอกอยู่เลยค่ะว่าตอนอื่นไม่ได้อ่านตอนไม่ได้อ่าน
เพราะว่า
แฟนเพจค่ะ
ครับผม
เพจนี่ใครอะคะ
เฟซบุ๊กครับพี่พูดแบบพี่ท็อปเลยเมื่อกี้พี่ท็อปบอกเฟซบุ๊กก็ไม่ได้
อ๋อเหรอคะคือก็ฝากสำหรับแฟนเพจทุกคนนะคะ ก็อยากจะให้ติดตามเพราะว่าน้องๆเขาน่ารักทุกคนเลยเขาก็เลยพาเอาพี่ๆน่ารักไปด้วยอะไรอย่างงี้เออเพราะว่าในกองถ่ายแล้วก็สนุกสนานกันมากยกเว้นแจ็ค
อุ้ย
ที่คอยป่วน
พี่นุ่นเล่นเป็นคุณย่าป่ะครับ
วายแม่ของพ่อแจ็คอะเหรอจ๊ะ บ้า เขาเล่นเป็นแม่เป็นแม่ของเวเวทางกับใครนะ
ไลลาเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่วิยดา
วิยดา
เออนะมีลูกสองคนแล้วก็พาเขาอะมาป่วนที่นี่
ครับ
แล้วก็อยากได้สมบัติงกเค็ม ห่างไกลกับความเป็นจริงมากๆ เพราะว่าตัวเองอะเค็มกว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก็เลยเอามาเล่นแค่ครึ่งๆอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็อยากให้ติดตามนะเพราะว่ามันเป็นละครที่ สนุกสนานเขาเรียกว่า romantic comedy มีช่วงหัวเราะขำฮาอะไรเงี้ยแล้วก็มีช่วงยิ้มยิ้มๆกันให้ดูมีความสุขคลายร้อนกันค่ะ อย่าลืมแล้วกันนะคะthoraneeนี่นี้ใครครอง
ให้ความรัก มันเติบโตในใจ ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจ